ถ้ามัน stabilize ไม่ได้ทำไงวะดีวะเนี่ย footage ทิ้งเลยนะ สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันเป็กกี้ ณ แวนคูเวอร์นะคะ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วกับดิฉันที่ห่างหายไปนาน ตอนนี้อยู่ที่ Golden Ear เป็น park มาเดิน hiking คนเดียวนะคะวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องการ hiking ก่อนที่จะเข้าเรื่องก็เหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้ก็อาจจะมีคำหยาบคายอยู่บ้างนะคะข้อมูลใดๆที่ดิฉันพูดไปก็ต้องไปศึกษาหาเพิ่มเติมด้วย ถ้ามีอะไรที่คุณอยาก add on ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ให้รับรู้กันได้นะคะ ตอนนี้ hiking อยู่ มันก็จะดูไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ที่ Golden Ear นะคะ มาจอดรถที่ Gold Creek แล้วก็เดินเลียบน้ำตก น้ำตกได้ปะวะ มันเป็นธารอะคุณ <laughs> นะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง เวลามา hiking ควรจะต้องมีอะไรบ้างหรือว่าต้องทำอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งก็คือ อย่ามาคนเดียว อย่างดิฉันไม่ควร <laughs> เผอิญว่าหาคนมาด้วยไม่ได้ นะฮะ หรือถ้าคุณจะมาคนเดียวอย่างดิฉัน อย่างน้อยที่สุดคุณจะต้องบอกเพื่อนหรือใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้จัก ว่าจะมา hiking ที่นี่ที่นี่นะ เดี๋ยวจะติดต่อกลับตอนเย็นนี้ ถ้าไม่ติดต่อกลับยังไง แจ้งความให้ด้วย คนหายนะคะเป็นสิ่งสำคัญนะคุณ เพราะว่ามีคนตายปีปีหนึ่งเนี่ยมีคนมาตายในตาม hiking พวก trail อะไรพวกนี้โดนหมีแดกบ้างหมีไม่แดกหรอกหมีเล่นด้วย โดน cougar แดกบ้างอะไรเงี้ย หรือว่า <laughs> หล่นหน้าผาอุบัติเหตุต่างๆอะไรเงี้ยมีอะไรเกิดขึ้นได้มากมายนะคะ ดังนั้นก็ต้องระวังตัวกันด้วย อย่างที่สองถ้าคุณจะมา hiking นั่นก็คือ รองเท้าค่ะ การมา hiking จะใส่รองเท้าแบบผ้าใบ sneaker Adidas Nike ได้ไหม ได้ก็ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้ามันไม่ได้ support ดีเนี่ย พอใส่ไปสักพักนึง หรือว่าถ้าทางมันเป็นแบบเนี้ย เยอะๆแบบหลายๆโลอะค่ะ มันก็จะรองเท้าคุณก็จะพัง เท้าคุณก็จะพัง มันก็จะทำให้เจ็บเท้า รองเท้าจะย้วยนะฮะตอนแรกดิฉันก็ไม่เชื่อว่าต้องซื้อรองเท้า hiking ใส่ Adidas ไป Joffrey Lake เมื่อหลายปีก่อน กลับมาโยนทิ้งเลยค่ะ เพราะว่ารองเท้าย้วยนะคะเพราะว่ามันก็เดินขึ้นเดินลงเขาอะไรเงี้ย นั่นก็คือเรื่องของรองเท้าเนาะ อย่างที่สามอย่างต่อมา สิ่งที่คุณไม่ได้มองกล้องเยอะนะคุณ เพราะว่าทางแม่งเป็นหินอย่างเงี้ย คือถ้าไม่มองทางก็สามารถหกล้มตีลังกาแล้วก็ตายได้นะคะ อย่างที่สาม อันนี้เป็นสิ่งที่ดิฉันลืม นั่นก็คือสเปรย์กันยุง สเปรย์กันแมลง เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก โดยเฉพาะถ้าสมมติมา trail แบบ Golden Ear ที่มันแบบป่ามากๆ แล้วก็ อากาศร้อนอบอ้าวนะฮะ วันนี้อากาศจะขึ้นไปประมาณ 32 องศาตอนประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเลยประมาณเนี้ย ซึ่ง มันก็ทำให้มันก็มีแมลงแหละ คือถามว่ามันกัดไหมมันก็กัดบ้างอะไรเงี้ย คือเราอะลืมพอดีพอตอนมาจอดรถแล้วก็เห็นคนเขาฉีดกัน แล้วก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออว่ะลืม ก็เลยคิดว่าถ้าเอามาบอกเพื่อนๆ หรือคนที่กำลังจะมาเที่ยวก็น่าจะดี แล้วก็สิ่งสำคัญในการ อันที่สี่เนาะอันที่สี่อย่างต่อมาก็คือ น้ำและอาหารเสบียงนะคะ ก็ไม่ได้ต้องเอามาเยอะ แต่ก็คือก็ต้องเอามา เพราะว่าการเดินมันก็คือการออกกำลังกายรูปแบบหนึ่งถ้าคุณไม่มีเสบียงเนี่ย คุณก็อาจจะหมดพลังได้นะฮะ ไม่ต้องแบกเยอะ แล้วก็อะไรที่คุณเอามากิน ก็ต้องแพ็คกลับไปให้หมด ถุงเถิงอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องแพ็คกลับไปให้หมดอย่ามาทิ้งในนี้นะฮะ ที่เนี่ย ตอนนี้ที่ BC มีอยู่3 park ที่จะต้อง เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไร register day pass อะค่ะ ก็คือเหมือนลงทะเบียนว่าจะมา มีที่ Joffre Lake มี Golden Ear แล้วก็มี เกาดีบัดดี้3ที่นี้เนี่ยมันเป็นที่ที่เขาฮิตฮิตไปเที่ยวกัน ไอ้ BC Day Pass เนี่ยมันเพิ่งมามีเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เอง เพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นนะคะ เขาก็เลยจำกัดจำนวนคนเพื่อให้มัน balance กับ ธรรมชาติที่มีอยู่ แล้วก็คนไม่ไปรบกวนธรรมชาติมากเกินไป ตอนนี้ก็เดินมาถึงตรงสะพานนะคะจำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไร ก็เป็นน้ำตกแบบนี้ อันนี้ก็คือไหลลงไปที่ข้างล่าง แล้วอันนี้ก็ ด้านบน อีกอย่างหนึ่งของการมา hiking นะคะ ถ้าคุณจะมาเดินป่า hiking trekking สิ่งที่คุณจะ ต้องเตรียมมาเผื่อก็คือเสื้อแจ็คเก็ต เห็นดิฉันใส่แบบนี้ แต่ดิฉันมีแจ็คเก็ตม้วนอยู่ในกระเป๋านะคะ เป็นอันนี้มันเป็นหน้าร้อนเนาะ เราก็เลือกแค่เอาเป็น shell แบบกันลมกันฝนบางๆพอ แต่ถ้าเป็นช่วง fall หรือ winter คุณก็ควรจะมี mid layer มานะคะ mid layer ก็คือจะให้ความอบอุ่นคุณด้วย แล้วก็การแต่งตัวก็จะไม่ใช่แบบนี้ ก็จะเป็นเสื้อ base layer เนื้อผ้าก็ควรจะเป็นเนื้อผ้าที่แห้งเร็ว เพราะว่า ถ้าคุณเหงื่อออก แล้วเสื้อผ้าคุณอ่ะ มันแห้งไม่เร็วอ่ะ มันจะกลายว่าพอคุณแบบมาถึงจุดชมวิวแล้วเนี่ย อากาศมันจะเย็น แล้วมันก็จะทำให้คุณหนาวนะคะ ดังนั้นก็ควรจะเป็นเสื้อที่ ที่แห้งเร็วนะคะ เป็นพวกแบบ wicked dry อะไรประมาณเนี้ย ถ้าจำไม่ผิด <laughs> ซึ่งราคาก็ไม่ถูกนะจ๊ะ วิวสวยเนาะ วันนี้อากาศดีด้วย ประมาณนี้คร่าวๆนะฮะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกัน เดินทางปลอดภัย ไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยนะฮะ เป็กกี้ ณ แวนคูเวอร์ก็ยังอยู่ไม่ได้ไปไหน แต่ก็ไม่ค่อยได้อัปโหลดคลิปเท่าไหร่นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ ช่องของดิฉัน ถ้ามีคำถามอะไรก็ message มาได้ ตอบไม่ตอบอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย